สวัสดีชาวโลกทั้ง หลายล้านคนด้วยนะครับผมซึ่ง วันนี้ทุกคนอยู่กับผมผม KeandeeProgame นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับ คือความจริงมันก็เลยปีใหม่มาแล้วแหละแต่หมายถึงว่าเลยวันปีใหม่ ซึ่ง ผมต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ยังดูผมจนถึงขึ้นมาปีใหม่แล้ว ปีใหม่นี้ผมขอห้าร้อย Subscriber ถ้าทำได้จะเป็นอะไรที่ผมแบบ ผมจะแจก หนึ่งพัน Robux ให้กับคนดูเลยถ้าได้ห้าร้อย Subscriber ในปีนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนั่นก็คือ พี่เจษพี่เจษมา
ผมเองครับโคโนดิโยดา
แล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะ ให้ทุกคนนะทิ้งคำถาม คิว แอนด์ เอ ถามผมมาได้เลย ถามผมได้ทุกอย่างเลยผมจะมาตอบให้ในคลิปหน้านั่นเอง ซึ่ง หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิป Roblox เป็นเวลานานมาก มากประมาณ แปดเก้า เดือนได้เลยนะ มันทำให้ผมรู้ว่าการที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน หรือว่าการที่จะเป็นเกมเมอร์
ใช่ใช่ใช่
แล้วรถก็เสียงดังมากนะครับทุกคน อ่ะไม่ใช่ประเด็นหรอกขอโทษทีอ่ะฮะ ซึ่งผมเนี่ย อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะที่ผมเริ่มทำช่องนี้นะคือความจริงผมมีช่องเก่าของผมนะซึ่งช่องเก่าของผมเนี่ยเขาถูกปิดตัวไปเพราะอายุการใช้งานไม่ถึง แล้วผู้ติดตามสี่สิบคนอะทำ
เยี่ยม
ทำสองปีอะ เอ้ยสามปีทำสามปีผู้ติดตามสี่สิบคน แต่มาครั้งเนี้ย ทำแค่ ไม่ถึงปี แต่ว่าได้มาสองร้อย สองร้อยสามสิบกว่าคน นี่ถือว่า ผมรู้สึกดีใจมากๆแล้วผมขอขอบคุณทุกคน ปีนี้ผมขอห้าร้อย Subscribe เลยผมขอห้าร้อย Subscribe
เยอะจังเลย
แต่ผมจะมาแจก หนึ่งพัน Robux ให้ทุกคนไม่ใช่ทุกคนให้คนดูหนึ่งคนที่เป็นผู้โชคดีโดยที่ผมจะทำกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมที่ไม่จำเป็นต้องใช้ดวงใช้ความสามารถของคนล้วนๆนะครับผม
เอาเอารีบกด subscribe ทีรีบกด subscribe ทีทุกคนรีบกดเลยรีบกดเลย <laughs> เผื่อจะเป็นผู้โชคดี
ซึ่ง คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้นะครับผมทุกคนมาถามเลยเพราะนี่คือ คิว แอนด์ เอ ปีใหม่ แล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันในคลิปหน้าโดยที่มี พี่เจษนะครับผมเป็น พิธีกรผู้ช่วยของผมเอง
คนอ่าน เป็นคนอ่านครับอ่านอ่านคำถามครับแล้วเดี๋ยวเห็นดีเขาตอบ
ครับถามได้ทุกอย่างไม่ต้องเกรงใจผมถ้ารู้สึกเกรงใจผมหน่อยก็จะดีมาก แต่ไม่ต้องเกรงใจผมนะ <laughs> เสียงไอเดียมาจากไกล ซึ่ง
อืมเดี๋ยวมันเล่นมันเล่นเล่นอยู่ เล่นเกมอยู่
นะครับผม ซึ่ง ผม ดีใจมาก ที่ทุกคนติดตามให้ผมนะ คือว่า คือพอที่ผมรู้อะ ว่าผู้ติดตามผมถึงหนึ่งร้อยเนี่ย คือผมวีดวาดมากอะ แต่ตอนนี้คือมันสองร้อยอะ สองร้อยกว่า ถ้าปีนี้ถึงห้าร้อยแบบ เฮ้ย ผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะ ที่ ทำคลิป คือมันรู้สึกปลาบปลื้มยินดีถึงมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับคนอื่นๆ หรือว่าไม่ได้เยอะเท่ากับเด็กๆคนอื่นที่เก่ง แต่โดยแต่ว่าผมอะคิดว่าตัวเองอะ มาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าด้วยความสามารถของตัวเองและคนอื่นช่วย ถ้าไม่มีไอเดียผมก็ไม่ได้ cast Roblox ลง ถ้าไม่มีพี่ ถ้าไม่มีพี่แจ็คผมก็จะไม่มีเพื่อนแล้วผมก็จะเหงาไม่มีอะไรทำ ถ้าไม่มีพี่เบสก็จะไม่มีใครสอนผมตัดต่อ ถ้าไม่มีพี่เลียวหรือว่าทีเอ็นดูวันผมก็จะไม่มีโลโลโก้ช่องสวยๆ คือทุกคนช่วยผมอะทำให้ตอนนี้ผม เข้าใกล้คำว่าประสบความสำเร็จเต็มที่แล้วนะ ถ้าผมสามารถเปิดหารายได้ได้เมื่อไหร่ถือว่าผมเริ่มประสบความสำเร็จแล้ว ขนาดนี้สำหรับผมก็คิดว่าผม จะประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าเป็นพี่เจษพี่เจษจะดีใจเมื่อไหร่ที่ผู้ติดตามมากกว่าสองร้อยด้วยความสามารถของตัวเราเองอะ
อ่าดีใจดิ
ใครจะไม่ดีใจบ้างอะ
อืม
ถึงผมจะไม่เทพทูเหมือนพี่คัชชาเหมือนผมจะไม่เก่งสร้างแมปเก่งเหมือนกับพี่เบส แต่นี่คือตัวของผมเอง ทุกคนนะครับฟังนะครับผม คนที่คิดว่าจะทำคลิปเนี่ยเริ่มทำได้เลยนะ เพราะว่าผมทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าขนาดผมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีดวงที่ดี หรือว่ามีคน หรือว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องมีเงินที่เยอะ ไม่ต้องมีความสามารถที่เหลือล้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เราก็สามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้
อืม
ทุกคนจำคำผมไว้เลยนะครับว่าถ้าเราไม่เริ่มมันก็ไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ถึงความจริงผมจะไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่ประสบที่ผมประสบความสำเร็จไปแล้ว อย่างเช่น ด้านคณิตศาสตร์ของผมที่ผมสามารถก้าวไกลแล้วเป็น เอ่อไม่ไม่สปอยตัวเองได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ผมทำให้ตัวเอง อยู่จุดสูงสุดในชั้นได้ ผมสามารถทำให้ผมมียอดมีคนดูมีผู้ติดตามเยอะ โดยที่ใช้แรงของตัวเองเต็มๆได้ ได้รับแรงสนับสนุนจากคนอื่น คือบางคนนี่ครับ เขาได้รับแรงสนับสนุนนะ แต่เขาไม่อยากจะทำต่อ ก็เหมือนเขาไม่ได้เริ่มต้น แล้วเขาก็ขนาดมีคนช่วย support เขาอยู่แล้ว แต่เขาไม่ยอมเริ่มต้น มันจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ถูกต้องไหม
ถูก
ซึ่งเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยล้มล้มลุกคลุกคลานความจริงผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะมีเงิน อยากจะดัง อยากจะมีหน้ามีตาในสังคม อยากจะหน้าตาดี อยากจะเรียนเก่ง อยากจะทุกอย่าง นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ มันเป็น คือมันอาจจะพูดดูสวย ดูสวยหรูไปแล้ว แต่ว่าผมเริ่มทำแล้วผมทำได้ไกลได้ คือถึงคนบางคนคิดว่า เอ้า แค่สองร้อยคนน่ะ มันจะไปอะไรอ่ะ แต่อันนี้คือความตั้งใจของตัวเราเองที่เราทำได้มาเองอ่ะ มันขยับเขยื้อนนะ ไม่ใช่ว่าคิดที่จะทำแต่ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ย แล้วคิดว่ามันง่ายแล้วก็ไม่ไม่เราก็ไม่ทำอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ปะอ่ะ ปีนี้ทุกคนใครคิดจะทำอะไรทำเลยนะครับ มาดูกันว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ผมกับพี่เจนี่ก็จะคือตั้งใจทำ YouTube กันมากขึ้นนะ รอติดตามที่ช่องพี่เจได้เลยก็คือ inkjet chennel นะ เขาจะชอบทำคลิป
ช่วงนี้ผมจะยังจะยังไม่ลงนะครับ เพราะว่าคอมมันเล่นไม่ได้แล้วไอเด็กก็ไม่ให้ยืมด้วยคอม
อ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยผมกับพี่เจเนี่ยช่วยตั้งเป้าเรื่อง คือพี่เจเนี่ยเขาอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ในอนาคต คนคิดคนส่วนใหญ่คนคิดคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนธรรมดาคนธรรมดาอย่างพวกเราทำไม่ได้หรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ธรรมดา
อืมอืมใช่ใช่ใช่
แต่ผมจะบอกให้นะว่า พี่เจษกับผมมีการตั้งเป้าไว้แล้วว่าพี่เจษเขาจะฝึกทำให้เขาเก่ง และถ้าเขาเก่งเมื่อไหร่เขาอาจจะมาช่วยผมในการทำคลิปทำให้คลิปเรามีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะ
เย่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 ตบมือสิ
ทุกคนรอดูได้เลยนะในปีนี้ ผมจะตั้งใจอย่างเต็มที่ ผมจะตั้งใจกว่าปีที่แล้วแน่นอน ผมจะไม่ยอมให้คลิปหายไปสัปดาห์หนึ่งแล้วก็กลับมาทำใหม่
<laughs>
อันนี้ก็จะแปลกๆหน่อย โอเค ทุกคนครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็ถาม คิว แอนด์ เอ มาได้เลยนะ แล้ววันนี้ผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KeandeeProgame แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง inkjet chennel ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีคร
ลืมัชื่อไปแวบหนึ่ง
บ
<laughs> ลืมชื่อผมไปแวบหนึ่ง